สวัสดีค่ะวันนี้จะมากินตำหอยค่ะตำหอยหน้าค่ะ ใช้ปูล่องเลยค่ะ อร่อยมากค่ะหัวกระเทียมค่ะ น้องสวยค่ะมาเที่ยวค่ะ เสียงเลยค่ะ มามา
ไล่ออกไปสูงมาไปนี่กันได้หรอ
อืม
มายามมือเฮ็ดน้ำส้มดีๆตั้งกองไว้เนี่ย
อีเกียว
เอาหลังมาละ
อีเกียวไอ้สันทางไม่จมห้าก่อนเอาเลี้ยงไม่จ้า
ทำของมันมาดิ
ก็เข้ามา
ตัวเตี้ย
มาละกลับมานะ
ว้าว
ก็
โอ้ย ไอ้กีตาร์หนุ่มพูด
เอาหลังมานะ หลังมาเป็นหลังบ้านเนี่ย
ความเด็กนั่นสิ
น้องสวยค่ะมาผ่าค่ะ
เอามาก็ทางนี้ฉัน
อร่อยมากค่ะ หยุดกันมา ภายในเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสวยค่ะมาเที่ยวค่ะโอ้ยโอ้ย ชอบเป็นไง ยาจ้า เลย ก็มาเล่นน้ำพริกนะ ตึกเรือต่อเลยฉันเลยก็ได้วัน เขาคงคงนำน้ำมาก่อน พร้อมเลยนะ ใช่
ให้ซื้อห้องกลาง
ไปสู่ขึ้นจังวันเถียงอ่ะ
สามคนมาคุณมาหนึ่งด่านสองห้าโย
หวย
แต่สิพ
ตั้งแต่ไหนยัง
อยู่กันเด้อ
เป็นอาไปไหน เป็นอาไปไหน
เอาไปวันที่เช้าสามมันมา ฉันเข้ามาเมื่อวานขึ้นเมื่อ มันไม่เจอใจยากเลยว่า เออแต่มันจะแบบนั้นเนี่ยแต่ได้จำเชื่อจ้ะแต่มันจะลุ่มน้ำน้ำ
เขาเด็กละแล้วมากก็ไปอาเป็นเองมือก็
เจ้าน้องซ้ำมานะ
อืมในเตรียม ลงลายมือก็เยอะได้โอ้ยมาก
เหมือนบ่อยอ่ะ
เอาเหมือนคำว่า วี อาร์ อยู่มือวะ
อืม
เป็นคนอ่ะ
มา
ยาป่ะ
ระยะถ้าไปแล้วแล้ว ไม่อย่างนั้นเหมือนไม่จังอ่ะ
แต่ดังฮึ
อืมไม่บอกมัน
มันแค่เมื่อ
ป้าเมื่ออันไว้อ่ะ เขาเลยมาหมักมัน
ตั้งจัง
อันชน
อ๋อนั่นฉันมามาละ
แต่
หนูว่าจัง
ก็ใครชินเรื่องอ่ะ
ถ้าเป็นไม่คุยเนาะมันเป็นตัวนั้นไม่ยินคนบอกผมอ่ะ อ้าวพุ่งว่า
ทำมันจำสกิน
หากินได้สองบ่ ห้ามจะกินด้วย
มันหนุ่มเพชรมันทำเพชรวันนะก็เพชรไปตายหมดมากินได้ยังไงก็ยังหวาน เพชร
ยิงของมาเหลียเนี่ย
มันกลางว่ะเด็กเมืองไทยอ่ะ
ถูกแล้ว
แกยิงกันว่ามาเหลียเหรอ
เออไว้พอกับยังด้วยพวกอ่ะ มันก็อาบน้ำกับยังด้วยดังมันเขามาโทษน้ำน้ำ แนวไหนละต่อปองอย่างนี้ค่ะ ว่าค่อยพอเสียง เอาเขามาชิมองค่ะชิมองไปมองไปมองหลวงพ่อมันขึ้นใคร ก็จะจะลำเขาว่าเวทวะโทษบะมอนทองบะมอนขึ้นมา หลายเสียกัน
บางมันหลายหน่อยเนี่ย เอาใส่
อืมว่าหายไปกับเจ้าเสียงมันกับน้อง เอาเยอะนะ มันลงมาแต่อะไร ลงมา เอฟเคยกับเรามันก็กับเราพี่มันได้เลยเปิ้นเนี่ยว่ะก็ของมาเพราะว่าก็ว่าว่าผมเล่าก่อนเนี่ย อันขายทางเก่าหน่อยน่ะ ทำกับต้องคนนั้นดิ
นึกพวกนี้เขาหลับไม่ติดเนาะ
แต่ผมว่าเจ้ากันได้
พักข้างนอกมันหมักเคอ
เนาะ
อ่ะ
นะ จำ คุณนะคะ
มาว่า
ว่ากันในก็แง่เลย
ห้าห้องเก้ามั้ง ผมน่ะ ที่โดนไม่หุ้งจนน้องน่ะ เราเป็นข้าผมจะน้องช่างเหรอเป็นกันเงียนกันเรื่องการห้าคนเก้ามั้ง
เริ่มมีขอตา
เริ่มเจียวนะ
เออไหวได้พอ มันไม่มีอย่างนี้นะ
ไปได้กับฮะ
อีฉันขอโหลด
ตายก็คือกุ้งมาแล้วหมาในไปหอนค่ะ
มื้อนั้นน่ะ
คือกำลงคือกำลง
มัน
ตายเก็บขึ้นมากำขึ้นกำลงกับขึ้นกำลงนี่เนี่ย
เยี่ยมเจียมนะ
อยู่
มาลาก่อน
เนี่ย
ที่หนึ่งก็จะลาไปได้ก่อนค่ะ <laughs> สามสองซื้อคนได้ในแต่นั้นเลยค่ะเขาค่ะ ค่ะคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ